สวัสดีครับพี่เอิญ
สวัสดีค่ะพี่ไนท์
วันนี้พี่ไนท์และพี่เอิญจะพาทุกคนไปรู้จักกับดาวศุกร์ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันได้เลยครับ ดาวเคราะห์ที่สว่างที่สุดบนท้องฟ้า ถูกเรียกว่าดาวประจำเมือง หรือดาวประกายพรึก แต่มันไม่ใช่ดวงดาว นี่คือดาวศุกร์ ดาวเคราะห์ที่ได้ชื่อว่าเป็นฝาแฝดของโลก แต่จริงๆแล้วมันเป็นโลกสุดขั้วที่ไม่มีใครอยากอาศัยอยู่
ทำไมถึงเรียกว่าฝาแฝดของโลกน่ะหรอ ก็เพราะดาวศุกร์มีขนาดและโครงสร้างใกล้เคียงกับโลกของเรามาก แต่อย่าให้ความคล้ายนี้หลอกคุณนะ เพราะดาวศุกร์คือดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะ
ใช่แล้ว ถึงแม้ดาวพุธจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด แต่ดาวศุกร์ร้อนกว่า ด้วยอุณหภูมิที่พุ่งสูงถึง 475 องศา ซึ่งร้อนพอจะหลอมเหลวตะกั่วได้เลย
ทั้งหมดนี้เป็นเพราะชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์เต็มไปด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และมีเมฆหนาทึบของกรดซัลฟิวริก ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกขั้นรุนแรง ดักเก็บความร้อนไว้จนดาวทั้งดวงกลายเป็นเตาอบยักษ์
และถ้าคุณคิดว่าความร้อนคือปัญหาเดียว คิดใหม่ได้เลยครับ เพราะลมบนดาวศุกร์พัดแรงถึง 360 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงกว่าพายุเฮอริเคนบนโลกซะอีก
อีกเรื่องที่แปลกสุด ๆ ก็คือ หนึ่งวันบนดาวศุกร์ยาวนานกว่าหนึ่งปีของมันเอง
เพราะดาวศุกร์ใช้เวลาหมุนรอบตัวเองทั้งหมด 243 วันโลก แต่โคจรรอบดวงอาทิตย์เพียงแค่ 225 วัน เท่ากับว่าถ้าคุณอยู่บนดาวศุกร์ คุณจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นเพียง 2 ครั้งใน 1 ปีนั่นเองครับ
ถึงจะเป็นโลกที่ร้อนสุดขั้ว แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังสนใจศึกษา เพราะบางทฤษฎีเชื่อว่าอดีตดาวศุกร์อาจจะเคยมีมหาสมุทรและเคยเอื้อต่อสิ่งมีชีวิตมาก่อน
แม้วันนี้ดาวศุกร์จะเป็นโลกที่ไม่น่าอยู่ แต่ใครจะรู้ บางทีอนาคตอาจจะมีเทคโนโลยีไปสำรวจมันมากขึ้น และไขความลับของดาวเคราะห์แฝดของเรา แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวสุดมหัศจรรย์ของจักรวาล วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ